เฮ้ยอะไรโดดวะ เฮ้ยปลาโดดเว้ย ลำนี้เพิ่งจะออกมาทำงานเลยไม่มีเหยื่อเลย ไปนะขึ้นคนเดียวใช่ไหมโอเคครับ
จะไปก่อน
ขึ้นไปดูใช่ไหมโอเค ไหนอะ ไหนอะ ข้างบนนู่นแตกเหรอเดี๋ยวให้เขาดู ใช่ปะ แตกปะไม่แตกนะแตกเหรอ อีกคนจะขึ้นไหมน่ะ สายไฟโซลาร์เซลล์หรือสายไฟ มีตะกั่วด้วยนะกลัวมาเกี่ยวสายไฟไว้น่ะมีตะกั่วด้วยนะ กลัวมาเกี่ยวสายไฟไว้เปล่า กลัวเกี่ยวสายไฟเหรอ เป็นไรสายขาดนะ ขึ้นมา ขึ้นไหม โอเค พวกผมนี่ตุ้มตำตุ้มตำกันเนี่ยทำงานอ่ะเรือเข้าเพราะเนี่ยพอว่างแล้วเรือไม่เอาเข้า คนเดียวใช่ไหมโอเค โอ้ยนั่นสิหมดแล้วเนี่ยเอาลงมาให้หน่อยเลย โอ้แตกเลย